เปิดราคาบ้านหรู เอ้ชุติมาฟร้อง รู้เงินที่ผ่อนบ้านต่อเดือนไม่ธรรมดา เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นใหญ่ เมื่อ ฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกของนักแสดงรุ่นใหญ่ เอ้ ชุติมา ที่ได้เลิกรากันไปแบบจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ก่อน ฟร้องศุภกิจ เอ้ชุติมา และคุณแม่ฟร้องศุภกิจ มาเคลียร์ใจกลางรายการโหนกระแส โดยฟร้องศุภกิจได้กล่าวว่าตอนที่เลิกกันตกลงกันว่าพี่เอจะรับแค่บ้านกับรถก็คบหากันหกปีกว่าตอนนี้ฟร้องอายุ ยี่สิบห้า ปีคบกันตอนอายุ สิบเก้า ปีช่วงแรกก็อยู่ด้วยกันเลยอยู่ที่คอนโดเช่าอยู่ ช่วงโควิดเลยปรึกษากันว่าอยู่บ้านไหม เรารับปากกว่าอยู่กับพี่เอตลอดจะไม่นอกใจ และก็พาพี่เอไปดูบ้านซื้อบ้านราคา สี่จุดสอง ล้านบ้านเป็นชื่อฟร้องซื้อได้ปีกว่าเกือบสองปีเอผ่อน ชื่อเราโดยพี่เอจะโอนเงินเงินเข้าบัญชีส่วนรถซื้อก่อนคือผมมีรถ Mazda สองสีแดงหนึ่งคันและใช้งานหนักที่บ้านเลยซื้อรถให้อีกคัน Mazda ห้า เราเลยถามพี่เอจะเอารถไหมอยากให้ดูดีเวลาเขาไปกองถ่ายก็บอกว่าฟร้องไม่เอานะ เพราะฟร้องมีบ้านที่กาญจนบุรีมีรถแล้วแค่ใช้ชื่อฟร้องเท่านั้น ก็ยังบอกว่าถ้าเลิกกันฟร้องไม่เอา เปลี่ยนเป็นชื่อพี่เอได้เลยซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่น พี่เอดาวรถ สองแสน กว่าผ่อนเดือนเกือบ สองหมื่น เอผ่อนหมดเลยทั้งบ้านทั้งรถวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดราคาบ้านหรู เอ้ชุติมาฟร้องศุภกิจ ก่อนเปิดศึกแม่แฟนเก่า รู้เงินที่ผ่อนบ้านต่อเดือนไม่ธรรมดา โดยราคาบ้าน สี่จุดสอง ล้านบาท โดยตามข้อตกลงเป็นการผ่อนร่วมกันผ่อนเดือนละ สองหมื่นห้าร้อย บาทต่อเดือน